ยายชื่ออะไรครับ
ชื่อโชค
ยายชื่อช่อนามสกุลอะไรครับ
ชาญเจริญจ้ะ
ครับจันเจริญอยู่บ้านไหนครับตอนนี้
อยู่บ้าน นกไม่เสือนี่
บ้านบุเสือบ้านบุเสือตำบลหนองมูลลำมูลโคราชอำเภอโนนสูงเนาะ
จ้ะ
ยายอายุเท่าไรแล้วครับ
82
82หูได้ยินตา
ตาก็ไม่ค่อยชัดจ้ะแต่เห็นแต่ว่าค่อยชัด
จะมองเห็น มองไม่ค่อยชัด กินข้าวได้นอนหลับเนาะ
จ้ะ
สุขภาพแข็งแรง
ไม่แรงดอก
<laughs> ไปหาหมอบ้างไหม
ไปประจำ
หาทุกเดือนเนาะ
หมอธีรพงศ์ก็สูงแหละค่ะ
นี่เป็นโรคประจำความ
ความ
ความ
ดัน
ดันกับหัวใจ
ดัน หัวใจ
โรคหัวใจครับ
ถ้าพี่น้องเอง
ออกกำลังกายเบาๆอาจจะยิบจับอะไรบ้าง ดีแล้วครับจะได้แข็งแรงครับ ยายก็กินข้าวได้นอนหลับเนาะ
จ้า
ครับวันนี้มาเยี่ยมยายมีลูกเต้าทุกคนครับยาย
6 คน
6 คนทำงานทำการหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ มี น้ำเป็นยังไงเรื่องผ่านมาในชีวิตเจอน้ำท่วมหลายหลายครั้งไหม
น้ำท่วมกดไปน้ำได้ก็นั่งอยู่เฉยๆ
ผ่านมาสักทีละนาเห็นน้ำท่วมครับบ่อยไหมตั้งแต่เกิดมา
มากอยู่2 ทีก็ปี ก่อนนั่นที่หนึ่งก็นี่ที่หนึ่งแต่ก่อนมันก็เครื่องคือมันก็ไม่มาก
อ๋อ3 ปี อ๋อแต่ก่อนก็ไม่มากเนาะ
จ้ะ
โอเคครับก็ยายเป็นคนก็นี่จะเกิดเลยเนี่ย
จ้ะ
เนี่ยแต่งงานก็มาสร้างครอบครัวอยู่ก็นี่ด้วยกัน
จ้ะ
โอเคครับขอให้ยายอายุยืนยาวด้วยครับสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับ